โอ้ย บี
ฮะ
นี่ดิ
อะไร
มานี่ดิ
ฮะ
อันนี้คืออะไร
ของที่สั่ง
เอาอีกไหมอยู่ข้างนอกเอาอีกปะล่ะ
ไม่เอาแล้วแล้วพี่จะบ่นทำไมเนี่ย
ไม่มันเยอะไปพี่พี่สั่งของอะพี่ไม่ได้ว่าหรอกแต่บางทีมันก็สั่งเยอะไป
ไม่เยอะ
มากเกินไปด้วย
หนูไม่ได้สั่งทีเดียวหนูสั่งทีละวันแต่ขนส่งเขามาส่งทีเดียวอ่ะทำให้หนูโดนบ่นเลย
แม่งสั่งหาอะไรมาเยอะแยะ หนักเต็มไปหมด
อุ้ยแล้วจะพูดไหมโยน
หวาน
ไม่ ออกไปเลยไป ออกไป
แต่บีสั่งวันละกี่อย่าง
วันละหนึ่ง
หนึ่งอย่างหรือหนึ่งอะไรหนึ่งลังหรืออะไรวันละล้านวันละหนึ่งหนึ่งอย่างหนึ่งแต่แต่หลายล้านสั่งทีเดียวพูดเพื่ออะไรเนี่ยพูดเพื่ออะไรเนี่ย
วันละหนึ่งล้าน ใช่
ทุกคนวันนี้มีอะไรจะให้ดูวันนี้ผมจะจะใส่คนซะหน่อยแบบว่า มันคันปากอะคันไม้คันมืออยากจะ อยากจะด่าคนซะหน่อยทุกคนเห็นอะไรปะ ข้างหลังผม เนี่ย เนี่ย มันคืออะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ย เนี่ย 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 นี่ยังไม่หมดอีกนะนี่ยังอยู่หน้าบ้านอีกนะแล้วประเด็นคือพัสดุอ่ะเขาจะโทรหาผมเว้ยแล้วคือเนี่ยทั้งหมดเนี่ยทุกคนต้องบอกว่าแม่งเก็บเงินปลายทางหมดเลยแล้วคือเขาก็โทรหาแต่เบอร์ผมอ่ะผมก็ไม่รู้ว่ามันเอาเบอร์ผมไปใส่อะไรหรือเปล่าแต่ผมไม่ได้สั่งนะนานๆทีผมจะสั่งของสักอย่างนึงแต่เนี่ยแม่งมาทุกวันอ่ะวันละสามสี่รอบ จะด่าคนซะหน่อยทุกคน น่าจะกำลังอยู่ในห้องทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ ไป กำลังน่าจะกำลังไลฟ์สดอยู่นะครับทุกคนโอเค เริ่มแผนดีกว่า วันนี้เรามาด่าคนกันดีกว่านะครับทุกคนคันปากอยากด่าคนมากมาดูว่าบีมจะทำหน้ายังไงนะครับถ้าผมด่ามันไป โอ้ย บี
ฮะ
นี่ดิ
อะไร
มานี่ดิ
ฮะ
อันนี้คืออะไร
ของที่สั่ง
จะสั่งอะไรเยอะแยะล่ะ
อะไร
ข้างนอกยังมีอีกนะพี่เอามาไม่หมดพอดีมันเต็มหมดแล้วมันมีกล่องมีอะไรอีกและหน้าบ้านอีก
ทำไมอ่ะก็สั่งปกติ
มันสั่งปกติยังไงวะเนี่ยฮะนี่คือปกติของพี่เหรอนี่
หนูไม่ได้ซื้อที่เดีย
นี่มันมาเมื่อวานเมื่อวานกับวันนี้เพราะว่าเมื่อวานก่อนอ่ะพี่ดูมันยังไม่มีอยู่เลยของพวกเนี้ย
ว ไม่ใช่ ไม่ใช่มันเป็นของหลายๆคันรวมกันมันเลยเยอะหนูยังไม่ได้ไปแกะ
ยังไม่ได้แกะอะไรก็พี่ก็ถามอยู่ถามย่าเลยบอกว่ามันเพิ่งมาเมื่อวานเพราะว่าเมื่อวานก่อนยังไม่มีอยู่เลยที่มันวางอยู่โซฟา แล้วคือสั่งอะไรมาเยอะแยะเนี่ยจะดูของข้างนอกอีกไหมเป็นลังอะ สองสามอันน่ะ และอยู่หน้าบ้านอีก
ผมไม่ได้ซื้อทีเดียวนะหนูทยอยซื้อ
ทยอยบ้าเลยแหละมันมาเลยทีเดียวแล้วถ้าทยอยซื้อทยอยซื้อมันก็ต้องมีวันละ
ก็ขนส่งมาส่งทีเดียวทำไมล่ะ
ทยอยซื้อมันต้องมาวันละอันสองอันสามอันอย่างนี้อันนี้มาวันละเนี่ย มาวันละกองอย่างเงี้ยแล้วคือประเด็นไม่ไม่ใช่เราหรอกไม่ได้ติดใจอะไรเรื่องสั่งของประเด็นคือแล้วพัสดุโทรหาพี่เพื่อ
แล้วไม่โทรหาหนูล่ะหนูก็ใส่เบอร์หนูไปอ่ะ
ก็ว่าอะไรกูก็ตื่นมารับสายจังเลยแล้วใครใครโทรมาหากูนักหนาก็ไม่รู้เก็บเงินปลายทางเก็บเงินปลายทางอยู่
แล้วทำไมไม่เรียกหนูล่ะ
แล้วจะเรียกได้ไงล่ะเบอร์ก็คนละเบอร์ก็ใช้คนละเบอร์แต่ทำไมโทรหาพี่จังก็ไม่รู้เนี่ย
แล้วทำไมไม่เรียกให้หนูจ่ายเองล่ะจ่ายทำไมล่ะจ่ายแล้วก็มาบ่นน่ะ
มันไม่ใช่หรอกอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ด้วยแล้วสั่งของเนี่ยเยอะแยะไปหมดแล้ว แล้วสั่งมาก็ให้คนอื่นโอนมันใช่เรื่องวะ
แล้วไม่เรียกให้โอนล่ะ
มันไม่มันไม่จำเป็นนะต้องเรียกให้โอนบีแต่แค่บีใส่เบอร์บีมันจบแล้ว
หนูก็ใส่เบอร์หนูแต่โทรศัพท์หนูมันลิงก์กับพี่อะ
มันลิงก์อะไรมันลิงก์มันก็ต้องโทรหาพี่ก่อนถูกปะ
ก็โทร
แล้วทำไมไม่รับอ่ะทำไมไม่รับอ่ะถามแค่นี้ถามแค่นี้
หนูหลับหนูหลับ
คือใช้มุกนี้มุกหลับโทรศัพท์ลิงก์งานหลับแม่งเลยแล้วกูไม่รับก็ไม่ได้ด้วย เบอร์ใครโทรมากูก็ระแวงหล่อนไปหมดโทรศัพท์แม่งดังทุกเช้า
ปกติหนูจะไปแกะไม่เห็นเยอะขนาดนี้หรอกพี่ไม่ทันเห็นหรอก
เช้าอีกไหมอยู่ข้างนอกเอาอีกปะล่ะ
ไม่เอาแล้วแล้วพี่จะบ่นทำไมเนี่ย
ไม่มันเยอะไปพี่พี่สั่งของพี่ไม่ได้ว่าหรอกแต่บางทีมันก็สั่งเยอะไป
ไม่เยอะ
มากเกินไปด้วย
หนูไม่ได้สั่งทีเดียวหนูสั่งทีละวันแต่ขนส่งเขามาส่งทีเดียวอ่ะทำให้หนูโดนบ่นเลยต้องบอกขนส่งแล้วว่าพี่ค่ะมาวันละอันได้ไหม
ถ้าบีสั่งวันละอย่างหรือว่าวันเว้นวันอย่างเนี้ยมันมาได้แน่วันละอันนะแต่บีสั่งวันละกี่อย่าง
วันละหนึ่ง
หนึ่งอย่างหรือหนึ่งอะไรหนึ่งลังหรืออะไร
วันละหนึ่งแต่ว่าหลายชุด
วันละล้านวันละหนึ่งหนึ่งอย่างหนึ่งแต่แต่หลายล้านสั่งทีเดียวพูดเพื่ออะไรเนี่ยพูดเพื่ออะไรเนี่ย
วันละหนึ่งล้าน ใช่ แล้วบ่นทำไม เอาไปเก็บเลย
บีเอาจริงเห็นใครเห็นใครก็บ่นแบบเนี้ยตอนแรกพี่ว่าพี่จะไม่บ่นแล้วนะก็ออกมาเจอแต่งตัวเสร็จแรกกำลังจะออกไปข้างนอกออกไปเห็นของโอ้โหอะไรวะเนี่ยแม่งเลย
ไม่ แล้วบ่นให้มันได้อะไร
แล้วประเด็นคือกูไม่ได้สั่งด้วย
แล้วบ่นให้มันได้อะไรในเมื่อตัวเองก็เป็นคนจ่าย
อะไรนะบ่นให้ได้อะไรในเมื่อตัวเองก็เป็นคนจ่ายกูจ่ายนี่ไงกูถึงต้องบ่นเนี่ย
เออ แล้วบ่นทำไม
ถึงพี่จ่ายพี่ก็ต้องบ่นว่ามันสั่งเยอะไปแล้วดูของในห้องแต่งตัวเยอะไปหมด
ไม่เยอะ
มีแต่เสื้อผ้าแม่งจะล้นออกมาจากห้องอยู่แล้วนะแล้วถ้าเนี่ยถ้าอย่างเงี้ย แล้วถ้าเห็นว่าของมันยังไม่ได้แกะและยังไม่ได้ใช้นะเป็นเดือนหลายเดือนนะเดี๋ยวเจอกูได้
ก็ซื้อมาก่อนแล้วค่อยใช้ที่หลังไงซื้อมาก่อนใช้ไม่ใช้ก็ค่อยว่า กัน แล้วพี่จะบ่นให้มันได้อะไรขึ้นมา
ไม่ พี่พูดไว้ตรงนี้นะว่าของที่อยู่ตรงเนี้ยหรือว่าข้างนอกอีกหรือว่าหน้าบ้านอีกถ้ามันยังอยู่ในถุงแบบนี้ไม่มีการแกะหรือว่าไม่มีการอะไรทั้งสิ้นถ้าพี่เห็นอยู่ในห้องแต่งตัวโอเคอาทิตย์สองอาทิตย์ไม่เป็นไรอาจจะแบบเข้าใจได้ว่าคุณใส่ไม่ทันหรืออะไรแต่ถ้ายังวางอยู่แบบเป็นเดือนๆเงี้ย กูจะเอาไปขายให้หมด เอาปะล่ะเพราะว่ามึงซื้อมามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรอ่ะซื้อมาไม่ได้ใช้อ่ะ
มีใครบอกไม่มีประโยชน์ใครบอกไม่มีประโยชน์เสื้อผ้าใส่ทั้งนั้นเลย
แล้วดูไหมในห้องแต่งตัวยังมีอีกไหมยัง
มันไม่เกี่ยวกันอันนั้นอย่าไปรวมดินะไม่เกี่ยว
ยังไม่ได้แกะนะ
อันนั้นของที่มีอยู่แล้วก็คือของที่มีนี้ของที่ไม่มี ของมันต้องมีเข้าใจเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันอีกก่อนเดี๋ยวถ้ายังไม่ได้แกะหรือว่ายังไม่ได้ใช้ ในระยะเวลาเป็นเดือนๆเดี๋ยวจะเอาขายแกะแม่งขายให้หมด
ก็ขายไปดิเงินตัวเองจ่ายอ่ะ
พูดนะ
ก็ขายอยากขายขาดทุนก็ขายไปดิแล้วแต่สนใจ
นี่มึงกูด่ามึงมึงไม่สลดเลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเลย แม่งสั่งหาอะไรมาเยอะแยะ หาเต็มไปหมด
อุ้ยแล้วจะพูดจะไม่โยน แม่งออกไปเลยไป ออกไป คานและ บ่นแม่งอยู่นั่น
เดี๋ยวก่อนถ้าถ้าไม่มีถ้าไม่มีแกะถ้าไม่มีการแกะถุงอะไรออกมานะเดี๋ยวเจอกูอีกชุดนึง แล้วก็รีบแต่งตัวได้ออกมาไว
คาน บ่นแม่งอะไรต้องหนาก็ไม่รู้ ขี้บ่นขี้บ่นเฮ้เฮ้เละเละ บ่นอยู่ได้
โอเคทุกคน ได้ด่าคนไปแล้วได้ใส่ได้ใส่หน้าคนไปแล้วไม่รู้มันด่ามันมันสลดหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะแต่แบบแม่งแบบถ้าเรื่องสั่งของเรื่องอะไรเงี้ยแม่งโคตรมึนเลยบอกตรงคือได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเจออีกถ้าถ้าถ้าแบบว่าไม่ได้ใช้ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้ซื้อมาแล้วทิ้งอยู่อย่างนั้นน่ะเดี๋ยวเจออีกรอบนึง โอเค ปล่อยแม่งปล่อยจมเลย ปล่อยจมเลยด่าเสร็จแล้วเดินออกมาปล่อยจมเลยไม่ต้องไปมีการเฉลยอะไรทั้งสิ้นคือคลิปนี้อยากจะด่าอย่างเดียวนะทุกคนมีแค่นี้แล้วผมอะโอเคทุกคนใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ โอ้ยได้ด่าคนเว้ยโล่งว่ะ